สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 9 เมษายน 2565 นะคะ ก่อนที่ดร.แต๋วจะเล่าความฝันของช่างเอกให้ฟังนะคะ จะเล่าคืนนี้แหละ จะเล่าความฝันของช่างเอกให้ฟังนะ ดร.แต๋วก็จะเล่าความฝันของตาทองให้ฟังก่อนนะคะ ขอบคุณบ่าวแอมมากนะคะ ที่ไปถ่ายทำคลิป ความฝันของตาทองมานะคะ ความฝันของตาทองก็คือว่าตาฝันว่าพากันไปเลี้ยงวัวควายนะคะ ที่ทุ่งนาไปกันที่ทุ่งนาก็มีหลานไป2คนนะคะ เป็นหลาน2คนแล้วก็ มีคนรู้จักก็คือตายไปหมดแล้วแหละ อายุประมาณ60กว่ากันทั้งนั้นแล้วนะคะ ก็รวมแล้วรวมกับคุณตาแล้วเนี่ยก็รวมเป็น4คนนะคือคนอายุมากเนี่ยผู้เฒ่าเนี่ย4คน แต่ หลานๆเนี่ยมี2คนนะคะ ก็เลี้ยงวัวควายกัน แล้วทีนี้เหมือนว่ากลัวว่าควายเนี่ยวัวควายเนี่ยจะมาทับ จะมาเหยียบหลานนะ แล้วตาก็เลยไล่วัวควายเนี่ยให้ลงน้ำแล้ววัวควายก็ลงไปในน้ำแล้วก็เหมือนว่าเด็กอาจจะไปขึ้นบนหลังควายด้วยนะ ประมาณนั้นเนาะแล้วความฝันก็จบแค่นั้น แล้วทีนี้คุณตาก็ให้แปลความไว้ว่า คุณตาเนี่ยอายุ88นะ แล้วก็อาจจะเป็นเลขพวก1213นะคะ คุณตาให้ไว้อย่างนั้นนะคะจบความฝันของคุณตาแค่นั้นนะคะดร.แต๋วก็จะมาเล่าความฝันให้ฟังเลยนะคะว่า ฝันแต่ละเรื่องนะคะในช่วงนี้เห็นแต่ละเรื่องนะคะ ก็จะมาตกที่เลข14ทั้งนั้นเลยนะคะ จะเกี่ยวกับวันครอบครัวนะคะ ก็คือ วันครอบครัวแล้วก็วันอนุรักษ์ควายไทยนะคะ แล้วก็เป็นวันสถาปนา ก็คือทุ่งนาเนี่ยก็คือสถาปนากระทรวงการคลังนะคะ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับวันสถาปนาสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหวยจะไม่เคยพลาดเลยนะคะ เพราะว่า <laughs> สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ใช้พระราชบัญญัติพ.ศ. 2517ไงพระราชบัญญัติที่สำนักงานสลากกินแบ่งใช้อะเนาะเดี๋ยวจะเล่าต่อไปแล้วทีนี้วันสถาปนาของ กระทรวงการคลังวันที่ 14 เมษายน 2418 นะคะ147 ปี 147 ปีกระทรวงการคลังนะคะ ก็เลย ฝันแต่ละฝันนะคะ ก็ไม่เคยพลาดเลยนะคะสำหรับฝันนี้ก็จะเกี่ยวกับพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ คนดังลืมหลังควายนะคะร้องเพลงคนดังลืมหลังควายดังกระฉ่อนเลยนะคะ แม้กระทั่งส้มตรงส้มตำนะคะ ก็คือเพลงของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยเป็นราชินีลูกทุ่งนะคะ เป็น แม่พุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยเป็นชาวนานะคะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าพริกผืนนาเป็นผืนทองเลยนะคะ ราชินีลูกทุ่งนะคะร้องเพลงคนดังลืมหลังควาย แล้วทำไมถึงรู้ว่าฝันเนี่ยเป็นเกี่ยวกับคนดังลืมหลังควาย ก็เป็นเพราะว่าควายอ่ะจะมาเหยียบจะมาทับหลานไงคะ แล้วทีนี้หลาน2คนไงคะ ก็คืออำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ทีนี้ควายที่ลงไปอยู่ในบ่อในสระน้ำอ่ะก็เขาเรียกว่าตำบลบ่อสุพรรณแล้วคุณตาก็ชื่อทองนะคะ คุณตาทองเนี่ย ทองเขาเรียกว่าสุพรรณไงคะทองก็เรียกว่าสุพรรณสุพรรณบุรีก็คือเกี่ยวกับทองนะคะทองนะคะ แล้วทีนี้จะเกี่ยวกับอาหาร เพราะว่าที่ จังหวัดสุพรรณบุรีจะมีท่านนายกบรรหารนะคะเขาเรียกว่านายกบรรหารศิลปอาชาเนี่ยท่านเป็นนายกคนที่ 21 นะคะท่านเกิดวันที่ 19 สิงหาคม 2475 นะคะแล้วทีนี้วันฝันเนี่ยจะเกี่ยวกับวันอาหารโลกนะคะเพราะว่าพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะท่านเป็น ราชินีลูกทุ่งที่ร้องเพลงส้มตำดังที่สุดเลยนะคะดังที่สุดและเป็นอาหารที่ดังทั่วโลกเลยนะคะส้มตำเนี่ยพูดถึงทุกประเทศรู้จักนะคะแล้วเรื่องส้มตำอ่ะแล้วทีนี้ถ้าพูดถึงไวรัสโควิด -19 ทุกคนก็รู้จักนะคะเพราะว่าระบาดทั่วโลกก็เหมือนกับเพลงส้มตำหรือไม่ก็อาหารคือส้มตำเนี่ยจะระบาดทั่วโลกเหมือนกัน <laughs> ระบาดในทางที่ดีนะคะเพราะว่าเป็นอาหารที่มีขึ้นชื่อลือชาของประเทศไทยเลยนะคะคลิปเนี้ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวันครอบครัวนะคะเนื่องจากว่า สถาบันครอบครัวเนี่ยเป็นสถาบันที่มีความสำคัญมากๆเลยนะคะแล้วก็วันที่ 13 14 15 เป็นวันสงกรานต์นะคะวันที่ 13เนี่ยเป็นวันผู้สูงอายุนะคะวันที่ 14 ก็เป็นวันครอบครัววันที่ 15 ก็เป็นวันเถลิงศกก็คือวันปีใหม่นะคะปีใหม่ของไทยนะคะเราจะต้องกลับบ้านกันนะคะไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ไปส่งน้ำพระตามประเพณีนะคะแล้วทีนี้เลขที่น่าสนใจก็คือเลข 14 นะคะ คือไม่รู้ละแต่ละฝันนะออกมาเลข 14 หมดเลยผิดถูกยังไงก็ไม่ทราบนะคะก็คือจะเกี่ยวกับควายจะเกี่ยวกับสถาปนากระทรวงการคลังคือทุกฝันจะเป็นแบบเกี่ยวกับเลขนี้หมดเลยนะคะก็คือวันอาหารโลกนะคะ 16 ตุลาคม 2522 เนี่ยก็คือสหประชาชาตินะคะท่านประกาศเลยนะคะว่าวันอาหารโลกก็คือวันที่ 16 ตุลาของทุกปีนะคะคศก็คือ 1979 นะคะนี่นะคะเลขที่น่าสนใจนะคะเลขที่น่าสนใจแล้วก็ต้องหาเลยนะคะผิดถูกยังไงก็ไม่ทราบแต่ดร.แต๋วซื้อไว้แล้วนะคะ10 ใบคลิปนี้นะคะขอบคุณมากค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวจะเล่าความฝันของช่างเอกให้ฟังเนาะต่อไปเลยนะคะ